In this video, we are going to learn Christmas vocabularies and their pronunciations. ช่วงนี้นะครับเวลาที่เราไปเดินเที่ยวห้างไม่ว่าจะห้างที่ไหนก็แล้วแต่นะเราก็จะเห็นเขาตกแต่งสถานที่เนี่ยเป็นเทศกาลคริสต์มาสถูกไหมจะมีต้นคริสต์มาสมีของประดับตกแต่งมีไฟเยอะแยะเลยนะครับวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะครับเป็นสิ่งของที่อยู่ในวันคริสต์มาสนี่แหละเราจะมาดูกันว่าของแต่ละอย่างมันเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงและที่สำคัญนะครับมันออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงซึ่งในแต่ละคำที่เราจะออกเสียงวันนี้นะครับผมจะออกเสียงเป็นแบบ American English นะครับโอเคไปเริ่มกันเลยเนาะคำแรกนะครับ Santa Claus หรือบางคนก็จะออกเสียงว่า Santa Claus นะครับเสียง drop เสียงตัว T ในคำว่า Santa ให้หายไปนะครับเป็น Santa Claus นะครับเราจะไม่ออกเสียงว่า Santa Claus นะครับจะเป็น Santa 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 Claus Santa Claus ต่อมาคำที่สองนะครับ Santa's sack Santa's sack เหมือนกันกับ Santa Claus นะครับเป็น Santa's Santa's sack Santa's sack Christmas tree Christmas tree คำว่า Christmas นะครับมันจะมี st อยู่ตรงกลางนะครับจะเป็น Christ Christmas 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 tree Christmas tree Stocking Stocking Stock Stock Stocking Elf Elf คำนี้สะกดด้วยตัว F นะครับเพราะฉะนั้นท้ายเสียงนะครับเราก็จะออกเสียง ไว้ท้ายคำด้วยนะครับเป็น elf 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 นะครับลองดู elf ต่อมา reindeer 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 เสียงตัว R ในแบบอเมริกันนะครับเขาจะออกเสียงตัว R ชัดๆนะครับเป็น R R แบบม้วนลิ้นเข้าไปข้างในปากนะครับ <laughs> reindeer นะครับพอเป็นคำว่า deer ก็จะเป็น deer ม้วนลิ้นเข้าไปข้างใน deer reindeer นะครับ reindeer snowman snowman snow man snowman gingerbread gingerbread ginger เสียงตัว R เหมือนกันนะครับ ginger bread bread gingerbread Bell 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 นะครับ ไม่ใช่ bell แบบวอแหวนนะครับ จะเป็น bell ตัว L นะครับ จะออกเสียงเป็นลอลิงนะครับ ซึ่งเวลาท้ายเสียงเนี่ย เราจะเอาลิ้นขึ้นมาแตะบนเพดานปากนะครับ เป็น bell มันจะจบแบบนี้นะครับ bell bell โอเค next fireplace fireplace fire ตัว R อีกแล้วนะครับ fire place place fireplace fireplace sleigh sleigh คำนี้ง่ายๆนะครับ sleigh ไม่ต้องไปสนใจตัว G ตัว H ท้ายประโยคนะครับ เป็น sleigh lay เหมือนขนมเลบ้านเรานี่แหละ sleigh นะครับ แล้วก็เสียงตัว s นะครับ เราจะไม่ออกเป็นสะนะครับ จะเป็น s sleigh sleigh แค่พ่นเสียงออกมา sleigh present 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 candy cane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  chimney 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 ornaments ornaments or นะครับ เสียงตัว r เหมือนเดิม or ornaments ornaments wreath wreath คำนี้นะครับก็คือที่มาของคำว่าพวงหรีดนั่นแหละนะครับ wreath ออกเสียงว่า wreath นะครับ เป็นตัว r จะไม่ออกเสียงตัว w นะครับ จะเป็น wreath ส่วน th ท้ายประโยคนะครับ จะเป็นเสียงที่ลิ้นเอามาแตะฟันหน้านะครับ แล้วก็ปล่อยลมออกมาเป็น wreath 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 candle candle can do candle ไม่ candle นะครับ จะก้ำกึ่งระหว่าง do กับ the นะครับ candle candle holly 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 นะครับ holly หรือ holly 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 mistletoe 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 Mistletoe, mistletoe. Santa's hat, Santa's hat, Santa's hat. Snow globe, snow globe, snow globe, snow globe. Christmas lights, Christmas lights, Christmas lights, Christmas lights. และคำสุดท้ายนะครับ Snowflake, snowflake, snow flake, snowflake, snowflake. หมดแล้วนี่ก็คือคำศัพท์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับคริสต์มาสนะครับ อาจจะมีหลายคำเลยนะครับ ที่หลายๆ คนอาจจะเคยออกเสียงอีกแบบหนึ่งมานะครับ แต่วันนี้เราออกเสียงในแบบ American English ในแบบที่ชัดๆนะครับ เวลาที่เราฝึกออกเสียงคำแต่ละคำนะครับ ให้เราฝึกแบบชัดๆ ไปทีละท่อนทีละพยางค์ค่อยๆ ออกเสียงจากช้าๆ ไปก่อนนะครับ อย่างเช่นคำว่า Christmas เนี่ย ถ้าใครที่ไม่เคยออกเสียง st มาก่อน ไม่เคยแบบฝึกออกเสียง Christ แบบนี้มาก่อน แล้วมาพูดเลยเนี่ยอาจจะลิ้นรัวๆ แล้วก็ <laughs> พูดไม่ทันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากช้าๆ ก่อนเป็น Christ อย่างน้อยเราออกเสียง st st ตัว st ให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาต่อให้มันเป็น Christmas นะครับ Christmas ประมาณนี้นะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ ลองกรอดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับทุกคนก็ลองเอาไปฝึกพูดกันดู แล้วเวลาที่เราไปเดินห้างไปเที่ยวตามสถานที่ที่เขาตกแต่งเป็นคริสต์มาสแบบนี้นะครับ ก็ลองมองหาดู มันมีของต่างๆที่เราเรียนกันวันนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเราก็อาจจะพูดในใจหรืออาจจะแบบแอบพูดเบาๆ กับตัวเองก็ได้ว่าของชิ้นนั้นเนี่ยมันเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง ฝึกพูดฝึกออกเสียงไปด้วยแล้ว เราจะจำได้เวลาจะใช้งานเนี่ยมันจะได้ไม่ต้องนึกนานนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยากฝึกการฟังที่เป็นประโยคเป็นเรื่องราวเลยเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับกดที่รูปตัว i ข้างบนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ทุกคนสามารถกดได้เลยอ๋อแล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่จะแถมให้นะครับก็คือคำว่า Merry Christmas นะครับ Merry Christmas Merry นะครับเราอาจจะเคยออกเสียงกันว่า Merry แต่จริงๆแล้วเขาออกเสียงว่า Merry นะครับ Merry Merry Christmas Merry Christmas. And for now, Merry Christmas everybody. I'll see you in the next video.